ต่อ2ครับเรื่องของสกอร์การเงิน 5,000 ประมาณนี้ครับเดินขึ้นหน้ามาจู่ใส่แล้วคิวติด slow แบบนี้เสียตัวของแข็งแต่ว่ายืนอยู่กับที่ไม่ไหวแล้วพี่ชูโดนไล่เข้ามาเต็มน่าจะรอดยากไปแต่พี่คิวเรียบร้อยครับตอนนี้มีตัวแข็งอยู่เอสวายพยายามจะเล่นอยู่แล้ว snipe มาแต่ว่าปิดตัวของนู้นไม่ได้เข้าไปเล่นตรงนี้แต่ว่า damage ไม่เพียงพอจริงๆแล้วหายไป3คนเลยแต่ฝั่งเอ และน้องแบงค์จะมาแก้งานแต่ว่าไม่ได้เลยครับ
โยกหลบไปได้และเห็นแล้วว่าคินเตเลือดโลครับ
บุรีรัมย์เอาจริงครับ
ไปเดินกดดันก่อนแล้วสำหรับดิวี่แต่ว่าเต่าเอ็กครับเดินเสนอหน้าทัวร์ชะโงกเข้ามาครับและไอเวอร์ไปด้านหลังครับนูๆไปโดนเอเลสครับมีไกอาก็จริงแต่เจ็บหนักและยกเต่าเอ็กเข้ามาข้ามไหลครับตรงหลุมกอสเลเยอร์กดชุบตัวเองขึ้นมาก่อนแต่ว่ากอสเลเยอร์ตรงนี้เลือดเหลือประมาณ 52,000 ครับแล้วใครจะได้ครับเบิร์ด
เล่นคน เฮ้ยมีคนแอบเบิร์ดหรือเปล่า
skill มาทุกอย่างครับแล้วเป็นคาราชีได้กอสเลเยอร์ครับบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตไปต่อทันทีครับและเก็บเต่าเอ็กมาได้และข้างหลังโดนมาขยี้มาแบบนี้ครับขยี้ให้หนักครับฝั่งของบุรีรัมย์และได้มา3ตัวเหลือแค่2คนเท่านั้นครับเบคอนไทม์ฝาและข้างล่างครับตรงนี้มากี้ครับเจอลุม1-2ป๊อกป๊อกมาช่วยด้วยแบบนี้มากี้ไม่รอดครับได้มาอีก1ตัวครับบุรีรัมย์
คาราชิได้ ไปแล้วครับ เป็นจังหวะที่เพื่อนเก็บ object อยู่ด้วยนะครับ
ลิกกี้ยืนมองเต่าเอกครับต้องหนีเดี๋ยววี่แล้วป๊อกป๊อกมาป่าเจอคิมเตเตครับสะบัด
โอ้
skill ใส่ครับป๊อกป๊อกออนไลน์ครับตีหายไปเลย
โหเนี่ยครับเล่นสุดได้ป้อมด้วยแล้วนี่ไม่ลงด้วยเอา object ต่อ เหนื่อยเหมือนกันครับบุรีรัมย์
ใช่ครับอุ้ยแต่นู
เฮ้ยมาอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
ตัวชะโงกแล้วเดินหาเจอเอเลสแล้วโป๊กใส่เอเลสแล้วบนชุดเดียวเอาแล้วเก็บเอเลสได้ครับนูโอ้โหโชว์มาเลยและ
อุ้ย แล้วรอดหรือเปล่า
รอดถ้ารอดที่บอกเลยบันเทิงนะครับ
โอ้ซุปเปอร์นุครับ
โอ
ลีลาอย่างกับซุปเปอร์เตย
้ หาจนได้ครับ
เอาจนได้อีเลสบอกผมไม่ได้ล้ำหน้านะ
โอ้แล้วไมล่าเจอล่าท้าผีครับแล้วกระโดดมาครับสะบัดหมัดไป3ครับตัวของลิตเติ้ลบอยโอ้โหและย้ำมาตรงนี้ครับม้วนหน้าเข้าใส่ครับแล้วเก็บไมล่ามาได้ครับแล้วข้างหลังเข้าต่อครับตลบป๊อกแล้วได้
มาแล้ว
double kill มาพร้อมกับลิกกี้และขยี้ต่อตรงนี้นี่ครับถ้าเกิดว่ากันไม่ไหวแล้วมากี้เสียอีกหนึ่งครับมีติดจะโดนจบได้เลยนะเบคอนไทม์แล้ว triple kill จากลิกกี้ขยี้คน
เหลือ4คนมีคีปเคลียร์ยังไงครับอีเลส
โอ้ฟาร์มมาทั้งชีวิตตรงนี้แต่ว่าเหลือแค่คนเดียวครับและบุรีรัมย์บอกว่าจะไปต่อและดูนี่ครับโอ้โหนะยักษ์ฝั่งซ้ายและยักษ์ฝั่งขวานะฝั่งของปราสาทสายฟ้าครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเดินเข้าไปและรอบนี้และ2เขาเป็นผู้ชนะด้วยสกอร์ 3-2 ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต